นี่เริ่ม
เราไปก่อนเลย
แกล้งพี่แซมแล้วค่ะพี่แซมซื้อของอยู่
หนึ่ง เอาเอาเอา เลี้ยวพี่ อยู่เอออยู่ตรงนี้อยู่นี่ให้ให้วิ่งมาตามก่อน
โอเค โอเคโอเค
อันนี้แผนการช่างเอียวนะครับ พี่เอาเอียวไปเลี้ยวรถก่อนเลี้ยวรถก่อน
พี่อ่ะ กางแกกวางมือเรียกอ่ะ
ไหน ไปยัง
ยัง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 
ยังยังไม่เสร็จเลย
ยังยังยังพี่
เสร็จยัง
จอดจอดก่อนจอดก่อน
มาแล้ว ว่ายัง
จอดก่อนจอดก่อน
วันนี้เราจะได้
มันจ่ายตังค์ยัง
มันไม่รู้
มึงต้องส่องกระจกส่องกระจก
ยังกำลังจ่ายอยู่
ถ่ายถ่ายมันเลยไปไหม เอ็งก็ดึงสายชาร์จออกก่อน
พรุ่งนี้โทรศัพท์ยังไม่มีแบตเลย
รอเราแน่นอนเลย ใช่ไหม อ๋อรอเงินทอน
เอาลองนอน
ถอยถอย
ถ้าพี่แซมร้องไห้ล่ะใครโอพี่เอ๋โอนะ ถ้าพี่แซมร้องพี่เอ๋โอนะ
มันจะทำท่ายังไง แล้วเราจะไปอยู่ฝั่งนู้น
มาแล้วพี่เอ๋
มาเร็วมาเร็วพี่พี่พี่ช้าช้าช้า
จะวิ่งแล้ว
มันวิ่ง
แซมวิ่งเหมือนกัน
เดี๋ยววิ่ง
เป๊บเป๊บเป๊บ
แซมวิ่ง
แป๊บนึงนะพี่เด้อช้าช้าเลยพี่ช้าให้ให้เขาวิ่งอะ ไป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 
แซมวิ่ง
โอ้ให้เดินสักไกลเลยเสีย
โดนแล้วครับโดนแล้ว
คุณรู้สึกยังไงคะ
ดีแล้วไม่ให้เดินไปถึงนู่น
กาครับพี่ผมเหรอ
เร็วฮะ
นี่จะทำหน้าจืด
เป็นการไทยนี่เป็นการไทยครับนี่
นี่ตัวการตัวการเลย
เอาอะไรแกล้งพี่เหรออู้อู้น้ำ
อู้ ว้า
อู้
ว่าอันตรายเหรอวะเสีย
ยังเรงเลยอะ
เออดูเนาะดูดูมันเป็นรอยรอยน้ำมานะ
เขากลัวเขื่อนแตกเหรอ
กลัวไหมเซมนี่
วะรัวเลยนี่
อันนี้ประตูนี้ปิด
นั่นหรือเปล่านะ
อ๋อนั่นนั่นเขา
นี่นี่นี่เขาเปิดเขื่อนนี่
เดี๋ยวเราทำเป็นขับเลยไปไหมหรือยังไง
แล้วแต่เกี่ยวเลย
ไงก็ นั่งอะไรตรงนั้นตู่
เฮ้ยชนชนสาวนุ่นสาวนุ่นสาวนุ่น
เขาถ่ายรูปหรือเปล่าใครอ่ะ
สาวนุ่นสาวนุ่น เออสาวนุ่นสาวนุ่นเห็นไหม
ไหน
อยู่กลางถนนนั่นเห็นไหมตรงไปเนี่ยเห็นไหม
ไหน
เออนั่นแหละ
ใช่ไหม
นั่น
จะช้าได้จะช้าได้
เขานั่งถ่ายรูปอยู่
ปีดแรงๆเลยปีดแรงๆเลย
ปิดดิพี่อ่ะพี่เอาปิดดิ พี่เอาปิด
ไม่ต้องปิด
ปีดแรงๆ
เห็นอย่างเนาะ
เสียเหี่ยว เดินไปทางไหน
โอ้ยแค่ถือเสียมด้วย น่าจะ
นี่นี่คนนี้คนนี้ โอ้ อะไรวะ
ไอ้ดีมันไปทางไหน อู้ยังใหญ่เลย
จำไม่ได้
มันมีร่มตรงไหนไหม
เราไปนั่งช่วยกันสามสี่คนใช่ไหม
มีร่มไม้
แดดมันออกแรงขึ้น
ตอนนี้ก็ บ่ายสาม
แซมวิ่งโดนเลยแล้วครับ
จะสี่โมงแล้ว
อุ้ยแซมทำไมขาเองสูงแต่วะ
คลาสสูงเหรอมันก็ประมาณนี้เลย
มันก็เท่ากัน เอาแล้วพวกมันไม่ตามมา
เขาอยู่ตรงนั้นเหรอ
มันมีที่ตรงไหนไหม
จะไปไหนไปนั่งกับอื่นเลย
ก็รู้อยู่เราก็
เซอร์เวย์ป่ะ
อยู่หาดูก่อนใช่ไหม
วนหาดูก่อนหมดแล้ว
อันนี้คงสวน
อันนี้เขาทำอะไร
นั่นไงเห็นไหมนั่น
ได้เลย
ซุ้มคนแก่พัฒนาไง
ตรงนั้นเป็นเรือปั่นเลยเด้อตรงนั้นนะ
ไหนเรือนั่นนะ
อืม
ช่างเหี่ยวพาทัวร์ครับวันนี้ครับ พาทัวร์เขื่อนราษีไศล
แซมวิ่งโดนไปแล้ว
แต่วิ่งวิ่ง
เออเนาะ
เมื่อยเลย
จริงๆ
ว้าว
วิ่งแค่นั้น
ถือจนปวดแขนแล้วนั่นนี่เสีย
เสียขาด
ตื่นนอนมาค่ะ
เอ
อ้าว
อ อย่าเด้อ
ครับจี
อย่าเด้อ เปิดเพลงใส่คอตัว
ตอนนี้อยู่ที่เขื่อน
นั่งตรงไหน สิรินธร จอดรถได้เหรอตรงนี้เหรอ
เขื่อนราศี
ได้
สไล
จะตรงร่มก็ได้ครับเรา ดูเลยนะ
เอ๋
นี่มานั่งทางนี้นี่
อืม น้ำไม่รู้ ไป
ดับเครื่องไงวะเมื่อกี้
เหนื่อยเนา
เหนื่อยไหม
ไหนไหนทำไม
ะเหนื่อย
เดี๋ยวพี่เอาแก้เหนื่อย
สู้ๆดิ
อืมสู้ๆนะอืม
อือ
เหนื่อย
จุบด้วยนะ อือ อือ
อุ้ยต้องอะไร
เกินไป สวนสาธารณะอายเขาฟังหนูมาทางนี้มา มานี่ จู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 เฮ้ยมึงไม่ปิดประตู
อะไรคนขับอะไรไม่ปิดประตูตู่
โด
เดินออกมาตัวเปล่านะ
ตรงนี้ไหมล่ะ ตรงนู้น
เอี่ยวริมเขื่อนนะคะพี่เอี่ยวจะสาวไว้
นู้นตรงนู้นมันมี
ฮะ
เอี่ยวริมเขื่อน
ฮะ สาวไหน สาว
นี่ไงหนูไงสาวพี่เอี่ยว
หน้าหน้าขาวมาก
เนาะ
ใช่หน้าขาวมาก
ไม่รู้ไป
เนาะหนูมาสาวพี่เอี่ยวเห็นไหม
ใช่ดูเขาเดินควงด้วย
อย่า ดู แฟนใหม่ช่างเอี่ยวแล้วโอ้ช่างเอี่ยวเปิดตัวแฟนใหม่แล้ว
เฮ้ยบ้ามึงมั่ว
เออเพิ่งเจอกันวันนี้นะคะแล้วก็คบกันวันนี้เลย
เป็นโรสิเลย โดนนี่แล้วครับ
โดนปั่นอีก
มึงได้ล็อกรถยังมึงเอากุญแจมาเนี่ย นั่นกุญแจรถ เจรถมึงไม่เอาดึงมาด้วยไว้นั่นแหละไม่มีใครเอาหรอก
ไม่นั่นเยอะ
เออไม่ต้องหรอกไม่มีอะไรหายหรอก มองเห็น เอาตรงไหนดีนี่ ตรงนี้มีถังขยะด้วย
อ๋อเป็นรถ มันเป็นเรืออะไรนะพี่นี่
ตรงนี้ไหม ห้าม อ๋อ ตรงไหนดีตรงนี้มั้ง นี่แหละ บรรยากาศ มันร้อนเนาะอบอ้าวอู้เรือนี้เป็นอะไรวะคว่ำวะ เรือเก่าแล้วนะเนี่ย
ใช่พี่
อ้าวนี่เรือเรือปั่นเราต้องเข้า
เลย
ไม่กล้าปั่นหรอกกลัวจมน้ำ
ตัวเองซื้ออะไรมาเหรอ
ไม่มันเป็นเรืออะไรนะ
ซื้อขนมมา
เรือเอาไว้ตัด
เออ
ตัดผักตบหรือเปล่า
กินไหมเดี๋ยวหนูจะป้อน กินไหม
กิน
ดูช่างเหี่ยวพามานั่งตรงหมด
เนี่ยหมด
กินขนมไหมเดี๋ยวหนูจะป้อน
กิน
กินขนมอะไรเหรอ
เอาแล้วกู งานเข้า เดี๋ยวก็มาม่าอีก ห้ามนำสุรา
ไม่มีมีแต่โค้ก
เออกินโค้กไม่เป็นไร
แก้วไม่มี
ดูสวนนี่ โอ้ย นู่นน่ะ เคยได้ถ่ายรูปบ่
ถ่ายวิดีโอเลย
ถ่ายวิดีโอเนาะ
มาทำอะไรครับมาทำอะไรที่สันเขื่อนครับเนี่ย
มุสูเอาสัตว์เสื้อมาให้ยัง
ฮะ
ไปนั่งตรงอื่นมันเยอะ
หมดเยอะ หมดอะไร
มดแดง
คิดยังไงกับสันเขื่อนตรงนี้ครับ
ไหนของกินให้ซื้อของกินมาซื้ออะไร
บรรยากาศดีนะฮะ
แล้วนี่อะไร
ไม่เอาอ่ะ
สันเขื่อนกำลัง
แล้วทำไมมันอยู่ตรงนี้เองทำไมคุณไม่ข้ามไป
มดกัดเตี๋ยหมดกัดหมด
ข้ามไปทำไมเสียเวลาเวลา
ยับยับยับไปพุ่น
ไปใส่พูดน่ะวุ่นน่ะ
โฮม
เอ้ยนุ่นน่ะ
โอ้เขามีป้ายเตือนด้วยนะห้ามดื่มเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์
ไม่ได้
เนี่ย
ในบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ
คิดยังไงกับสันเขื่อนครับ
เครื่องดื่มเรามีแอลกอฮอล์หรือเปล่า
โอ้โหหมด ไปถือน้ำแข็งมา
คุณคิดยังไงกับสันเขื่อนครับ
บรรยากาศดี
ทางเหี่ยวมาเบิ่ง
บอ
ก็หันละเย็นน่ะ
สันเขื่อนเตี๋ย
ยุ่ใส่
บนนี่ก็เย็น
นี่เย็น
จากโมงแล้ว
เรื่องอะไรน่ะ
พุ่นพุ่นมันต้องไปพุ่น
อุ้ยมังนี่ละพี่
ไปขี้เรียบวะ
นี่ละได้ที่ละ ผมว่า
บอกว่าไปพุ่นมันได้แม่น้ำกว้างขวางเด้
บ่ต้องไปใส่ดอก
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ต่อย่อเยอะมากเลยนะ
มีเรือนั่นตัวนั้น มา
ฮะ
อย่ามาจากน้อย
เขาบ่ได้เอื้อนเจ้า
แม่นติ
อย่ามาอย่ามาจากน้อย
เอาไปปุ่นปุ่นเอา
เอาละ
เอาปุ่นเลยเอาปุ่นเลยมันจะมาหยับดูเอาปุ่นทีเดียวเลย
นู่นร่มมะม่วงร่มมะม่วง
ว้า
ตรงไหนตรงนี้ไหมลมเย็นดีตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
แซมวิ่งจนตก
ตรงนี้แหละลมลมมาดี นี่แหละไม่มีมดด้วย
เอาจัด ปูสาดก่อน
นี่ทางนี้ทางนี้
สันเขื่อนเนาะ
ปูสาดก่อนพี่
สันเขื่อนนั่น
พี่กินกล้ามมันไหม
พี่แซมตรงนี้พี่แซมตรงนี้
เออนี่แหละ
เดี๋ยว
ฮะ
อยากกินกล้ามมันมั้ง
เอียง
กล้ามปูสาด
โอเคเหรอบอลเอออยู่นี่เย็นดี ปูสาดแม่
อ้าว เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
ปูจังไหนได้เดี๋ยวติกินกล้ามมันอยู่ไหม
นะ
กินยังก่อ
กินกล้าม
กล้ามยัง
กล้ามยัง
กล้ามปูสาด ก็ปูม้าปูทะเลก็จะมี
ปูสาด อันนี้คือปูสาดไหม นี่ไหมปูสาด
อ้าวงงกันเป็นแถบเลยทีนี้
อันนั้นปูมาอันนี้ปูสา
เฮ้ยมันเป็นไฮดรอลิกโลลิกดิ
ใช้กล้ามปูสาดเนาะรู้จักไหม
ที่ตักไงพี่
ตักอะไร
ผักตบ
เอ้า
โอ้แล้วก็ปั่น
สาวฝนปูปูสาด
เฮ้ย ไปสตาร์ทขี่เลยดีกว่า
มันมีกล้องวงจร
พี่ตีพี่ตี
ฮะ
ไปดูกุญแจ
ไหน
นั่นมีกล้องวงจร
ที่อยู่ไหมที่ให้พี่เขาไปขับอีก
จริงอ่ะอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวไป
อย่าอย่า
เห็นอย่าเห็นหยุดหยุด
หนีเลย
ฮะ
หยุดเลยหยุดเลย
เดี๋ยวเรือเขาพังเท่ละหยุดหยุด เรือพัง
พี่แม่เงือจวนกันยี่สิบบาทเป็นหยังมัน
ฮะ
ขนาดอยู่มันบอกเรายังช่วยกันลำบากนะพี่ถ้าเกิดไม่เสียอยู่แถวแถวนู่น
หน่อยก็กันหลาย
ไปจะมากูเจ้าฮะ ฮะ
จริงๆ
ตาตาตานั่นไปใส่ละตาหม้อไปใส่ละอุ้ยไอ้วูดเขาถ่ายรูป
ค่ะ
รับแล้ว
ให้วูดแบบงามเจ้าของถ่ายรูปให้เขารู้เรื่องเลยเด้อ
หรือว่าเราจะไปลองนั่งดูพี่ พี่ไปลองนั่งดูแล้วก็เราก็แสดงทำเป็น
บอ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 
รอให้ช่างเอียวลงอีก
ขับเลย
นี่เขาดูดน้ำ
เราอีกแล้วถือกัดเจ็บเด้อ
แต่มันไม่มีร้านค้าให้ซื้อกินเนาะมีแค่ตรงมุมนั้นเองอะ ตอนนี้เขากำลังปล่อยน้ำออก ไปดูยัง
ดูมาแล้วดูตั้งแต่ตอนมาถึงแล้ว
เห็นแล้วขี่ผ่านมองเฉยๆก็มองลงไป
มองอย่างไหนมองระยะ
เอาคือบ่นั่ง
ถึงวัดยืน
นั่งเนี่ย
ฮะ
ดอกหนึ่งนะเอาได้ระบัดนี้เฮาพี่เอา
เฮ้ย
มึงเคยเซิงเขาบ่ เป็นยังมึงบ่เซิงเขา บักมอนี่
พี่เอียวพี่เอียวมากับใครนี่
ฮะ
พี่เอียวมากับใคร
มากับ น้อง
บอ มีแฟนใหม่ยัง
หึ
มีแฟนใหม่ยัง
ไม่มี
ไม่เอาบอ
นั่นไงแฟนใหม่พี่
โอ้
เออโอ้แล้วเด้อโต๊ะเคลื่อนเด้อบาทนี่โอ้แล้วเด้อ
หน้าโต
เออ
แฟนใหม่พี่เนี่ย
วันนั้นแซมถามว่าอะไรนะ
ถามอะไร
เจ้าเลยยังนะ
อะไร
เจ้าได้ปล่อยหน้าว่าเคลียร์บอล
เอาคือบ่เอาไม้เขาลิ้น
ยังก่อนหัว
มาไม่ของ
เออ
ว่าภาษา
กินเลย
ถืออย่างมาบุดถืออย่าง
เจ้าได้เสื่องยังเคลียร์บอลหัวยังก่อน
ไป
รู้งี้มึง
ถามพี่เอียวน่ะ
ฮะ
ให้คอยถามเจ้าแน่เจ้าได้เสื่องยังเคลียร์บอล
เอาเอา
หัวยังก่อน
ยืน
แล้วมึงจะเปิดเพลงทำหาอะไรไอ้สอยอ
เอาแก้วมาเอาแก้วมา สีเส้นน้ำแข็งให้
นี่ครับแก้วอ่า
ซื้อมากี่บาทเมื่อกี้
เหมือนคนพิการเลยเรามีมือเดียว
ซื้อมาสองร้อยกว่าบาท
ผู้ใดซื้อนี่ผู้ใดซื้อหารกันบ่นี่มึงเลี้ยง
พี่เลี้ยงก็ได้
เพราะว่าไปทางดีดีกว่า
มือว่ายืมตังค์เที่ยวให้แล้ว
ผู้ใดอายุน้อยที่สุดอยู่นี่
วิ่งเนาะ
เออแซมวิ่งเออเป็นได้แบบนี้
รู้งี้กูขับรถมาถึง
อืม
ใครแก่สุดพี่เอียวแก่สุดอะ
นี่ผู้อาวุโส
อ่าเท่าไหร่พี่เอาอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
หอมหก
สามหก
อืม
โอ้สามหกอ่า
พี่เอียวเป็นพี่เป็นพี่วุ้น
แต่อย่าไปเพื่อที่คุณเจ้าจะเราสบาย
เอียว แก่สุดนะคะ
อ่า
อ่า
พี่เอียวสามหกสีสามสองวุ้นสามสิบเอ็ด
อันนี้เลยรุ่นรุ่นอาจารย์
ใครอีก
อันนี้แหละ
อันนี้ข้าง
อะไร
ยี่ห้ายี่หก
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 บวกกันดูดิ
แซมยี่สี่
แสดงว่าผม
ไอ้ผู้อาวุโสก่อน
เด็กสุดด้วยกัน ว้ายสิบแปดแม่
สมองสมอง
ผมสิบแปดสมอง
สมองสมอง
แล้วฝนเท่าไหร่
สมองหัวพี่เรื่อง
ยี่สิบสองปี
สมอง
ฮะ
ยี่สิบสองปี
ใช่หรือว่าอะไรจ้ะ
เส้มอะไรเส้มยี่สิบอะไร
ยี่สาม
เบียดนี้เป็นแบบไหน เบียดน่ะ
แตกแล้
บาทไง
วเออ
บาทไง บาท
จะเบียดยังไงล่ะ เบียดยังไงล่ะ
อ่ะพี่แซมวิ่ง
ขอเบียด
ฮะ
ผู้อาวุโส
ขาเบียด
เอาของคลาส